ฮอตไม่หยุดลิซ่า BLACKPINK ขึ้นแท่นลูกรักของทุกแบรนด์ คลิปนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่ามาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ หลังจากที่แบรนด์แฟชั่นสุดหรูของอิตาลีได้เปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งในความร่วมมือของ Adidas ซึ่งเริ่มในปี สองพันสิบเก้า หลังจากการนำเสนอรองเท้า Adidas Superstar หลายรุ่น รวมถึงการเปิดตัวรองเท้าผ้าใบรุ่น Limited Edition และล่าสุดค่ะ Adidas Forum กำลังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากการสวมใส่ของ Bad Bunny Lisa Blackpink Kendall Jenner ที่ไว้วางใจให้ Prada ซึ่งรู้ว่าอะไรเจ๋งแนะนำเสนอรองเท้าในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งน้องลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ไปอยู่ระดับแถวหน้าของโลก และไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจะจับอะไรก็กลายเป็นกระแส และสินค้านั้นๆก็ได้รับความสนใจและขายดีเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลูกรักของ Adidas Forum ก็ว่าได้ค่ะ และอีกหนึ่งแบรนด์ดังระดับโลกที่รักน้องลิซ่าเป็นอย่างมากก็คือแบรนด์ Bvlgari ซึ่งล่าสุดน้องลิซ่าก็ได้ไปโผล่ในนิตยสารฉบับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเจ้าของแบรนด์ Bvlgari ก็มีความมั่นใจในตัวของน้องลิซ่าเป็นอย่างมาก เพราะได้นำภาพเก่าของน้องลิซ่าที่เคยถ่ายให้กับนิตยสาร Vogue มาลง ad โฆษณาอีกรอบนึงค่ะ ซึ่ง Bvlgari แบรนด์เครื่องประดับชื่อดังระดับโลก ก็ได้ยิง ad โฆษณาเป็นรูปน้องลิซ่าในนิตยสาร Marie Claire ซึ่งเป็นนิตยสารรายเดือนที่วางจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งเนื้อหาในนิตยสารก็จะครอบคลุมเรื่องสุขภาพความงามและแฟชั่นค่ะ และหลังจากที่แบรนด์เครื่องประดับระดับโลกอย่าง Bvlgari ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าน้องลิซ่า Blackpink คือ Global Brand Ambassador ก็สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก และด้วยภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยและอินเทรนด์ในเรื่องแฟชั่นของน้องลิซ่าก็ยิ่งส่งเสริมให้แบรนด์น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เคยสร้างยอดขายให้กับแบรนด์อย่างถล่มทลาย จน ซี อี โอ ของ Bvlgari ถึงกับออกมาประกาศว่าจะดูแลน้องลิซ่าดุจเจ้าหญิง และก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าปีนี้น้องลิซ่าจะมีโอกาสได้บินไปร่วมงานกับแบรนด์ดังๆอย่าง Bvlgari และมีคอลเลกชันใหม่ๆออกมาให้เราได้ชื่นชมกันอีกหรือเปล่าค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้ค่ะ และเช่นเคยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ